ค่ะครึ่งหลัง เราจะมาพูดถึงปัญหาการตรวจสอบการเลือกตั้งนะคะ ดิฉันได้รับเชิญไปที่ กรรมการ ของวุฒิสมาชิกนะคะซึ่งเป็นชุดนะคะ ที่ต้องการที่จะทำงานเพื่อความปรองดองด้วย และพวกเขาก็เข้าใจดีว่าการเลือกตั้งเนี่ยถ้าไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมน่าจะมีความยุ่งยาก เขาก็เล็งเห็นเหมือนกันว่าถ้าการเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรมน่าจะเป็นก้าวแรกที่ดีในการนำไปสู่การปรองดองสังคมไทยแต่จริงๆมันไม่พอหรอก นะคะดิฉันก็ได้เรียนกับเขาไปว่าลำพังการเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ย ยังไม่พอหรอกนะเพราะว่าถ้าดูไปแล้วเนี่ย นักการเมืองและ ประชาชนไม่ใช่ประชาชนชนชั้นนำในสังคมจำนวนหนึ่งยังมีทัศนคติ ที่ ไม่สอดคล้องกับสังคมไทย ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงและไม่ต้องการคืนอำนาจให้ประชาชนการแสดงความปรองดองจึงเป็นละครเล่นๆเท่านั้นเอง เพื่อเป็นการทบทวนนะฮะเราจึงมีวิดีทัศน์ ที่ว่าด้วยเรื่องการตรวจสอบดิฉันก็จะเน้นเรื่อง ที่จะให้ นำไปให้ พี่น้องประชาชน ได้ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่าการทำการเลือกตั้งครั้งนี้นั้นมาจากการสูญเสีย
เพราะตามกฎหมายไม่กี่เดือน
ของประชาชนพี่น้องดู
ดังนั้น
มันต้องฆ่ากันซะก่อนหรือยังไงมันถึงจะยุบสภาได้
การเลือกตั้งที่จะมา ถือเป็นความหวังของประชาชน
นะคะ เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นเรื่อง
ที่จะให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
ที่เราต้องเรียกว่าเป็นการต่อสู้อย่างต่อเนื่อง
ประชาชนตัดสินใจเลือกผู้แทนของตน
นะคะ
แสดงออกด้วยการลงคะแนนเสียง
ต่อสู้อย่างต่อเนื่องนะคะ
ผ่านบัตรเลือกตั้ง
ก็ ในตอนกลางวันพี่น้องคงจะได้เห็น
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
หรือได้ยินนะฮะอันนี้เริ่มต้นด้วย
พุทธศักราช 2554 มีประมาณ
ในนี้เนี่ย บอกถึงผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
41
47.3 ล้านคน นะฮะไม่ใช่ 60 ล้านคนนะพี่น้องเพราะว่าต้องนับอายุนะคะ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงว่า ปัญหาของการที่พิมพ์บัตรเกินถึง 11.5% อันนี้มันเกินมากเกินไป นะคะเกินมากเกินไปที่จริงมันเกิน 7% ก็พอ แต่กกต.ก็จะอ้างกับดิฉันว่ามันเป็นปัญหาทางเทคนิคในการบริหารและรวมๆแล้วจะมีบัตรเหลือตั้ง 18.4 ล้านใบ ดังนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนจึงต้องสนใจเรื่องราวของบัตรเลือกตั้ง ว่าส่งไปที่ไหนเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เพราะรวมแล้วมันจะเหลือตั้งเกือบ20ล้านฉบับอะพี่น้อง และไอ้ 18.4 ล้านฉบับเนี่ย มันจะทำอย่างไรถ้าหากว่ามันถูกกลายไปเป็นบัตรที่ทำให้เฉพาะพรรคบางส่วน นะฮะ เกิดเป็นพรรคบางพรรคที่ได้ประโยชน์จากบัตรที่เหลือนี้ นะคะคือไม่ต้องมีบัตรปลอมหรอกที่จริงมันมีนะบัตรปลอมก็มี นะฮะแต่บัตรปลอมบัตรจริงเนี่ยกกต.ต้องไปแจ้งเอาวันใกล้ๆการเลือกตั้งนะเพราะว่ามันพิมพ์ง่าย คือบริหารบัตรปลอมก็อย่างหนึ่งบริหารบัตรจริงก็อย่างหนึ่ง นะฮะ เพราะว่าบริหารบัตรปลอมนั่นก็เวลาจะมาแจ้งว่าบัตรไหนบัตรปลอมบัตรจริงเนี่ย เลือกตั้งวันที่6หรือว่าเลือกตั้งเอาเลือกตั้งวันที่3เป็นหลักก็ได้คุณต้องไปบอกเอาตอนใกล้ๆนะ เพราะมิฉะนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาว่าเขาโกง โดยที่ทำบัตรปลอม ได้ทันทีถ้าท่านไปบอกว่าบัตรปลอมเป็นอย่างไร บัตรเหลืองโกงอย่างไร ในนี้เนี่ย ภาพที่ออกมาพูดถึงปัญหาการเลือกตั้งล่วงหน้าซึ่งจะจัดขึ้นวันที่ 26 เพราะฉะนั้นพี่น้องของเราหลังจากผ่านการอบรมแล้วสนามที่ลงจริงก็คือวันที่ 26 นี้ ในวันที่ 26 นี้นะคะ เป็นวันที่พี่น้อง ในอำเภอและในเขตเลือกตั้ง 375 เขต ต้องระดมสรรพกำลังตรวจสอบตั้งแต่เช้า แล้วก็ยัน 24 ชั่วโมงนะคะ ไปเลยจนถึง วันที่ 3 คือวันเลือกตั้งจริง และพี่น้องดูนะ นี่ การแสดงให้เห็นว่าทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า2 ล้านคนน่ะ มันมากเกินไปจนคนสงสัยว่าไอ้2 ล้านคนนี่จริงหรือไม่จริงดังที่ดิฉันได้เคยแจ้งไปรอบก่อนแล้ว ว่า2 ล้านคนน่ะมันจริงไหม ไม่น่าเชื่อ เพราะปีนี้น่ะตัวเลขที่มาลงทะเบียนนะนี่รวมกับของปีที่ผ่านมาเป็น2 ล้าน 6เห็นไหมคะ เพราะนั้นแปลว่า ของจริงเนี่ยปีนี้เนี่ย ที่แสดงณวันที่เราไปนำข้อมูลมาวันที่8เนี่ยก็แสดงว่าคนลงทะเบียนปีนี้ 500,000 กว่าคน และปีนั้นลงไงตั้ง2 ล้านเนี่ยปีนี้ลง 549,000 คน แล้วปีนั้นลงยังไงตั้ง2 ล้าน แล้วลงไปลงมาเนี่ยทำไมมันคะแนนไปออกที่พรรคเดียว บางพรรคเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ แล้วมันยังประหลาดว่า ในบางพรรคเนี่ยนะฮะ ยังมีปัญหาเรื่องคะแนน สัดส่วนซึ่งเราค่อยพูดอีกที นะบางพรรคเช่นพรรคพลังประชาชน แบ่งเขตได้199ที่นั่ง สัดส่วนได้34แต่พรรคบางพรรคเอาพรรคประชาธิปัตย์แบ่งเขตได้132สัดส่วนได้33ทำไมมันใกล้กันมาก นะฮะ ทำไมมันใกล้กันมากทั้งที่ ตัวเลขของแบ่งเขตเนี่ยมันมากคนละอย่าง ทีนี้ในภาพที่แสดงให้เห็นเนี่ยว่าในการเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยนะฮะในบางเขตเช่นในกรุงเทพบางกะปิหรือในบางละมุงผู้มีสิทธิ์ตั้งเป็นแสนนะพี่น้อง แล้วคนเป็นแสนเนี่ย จะมาใช้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเลือกตั้งล่วงหน้าได้อย่างไรและพี่น้องดูคนสิพวกเรา ไอ้ที่เห็นเนี่ยยังไม่ถึงแสนเลยนะ แล้วคำถามว่าเวลาไปเลือกตั้งล่วงหน้าถ้าหากว่าเขามาจริง 80% นะ แล้วคำถามว่าแล้วมันจะไป พอได้ยังไงนะฮะหน่วยเลือกตั้งที่เรา แปลกใจมากเช่นโรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปิกรุงเทพ นะฮะมีคนใช้สิทธิ์มีขบวนการเนี่ยแสนมีประชาชนมีสิทธิ์แสนกว่าคนบางละมุงเมื่อกี้ก็แสนกว่าคน นี่ทำให้เราสงสัย ว่า มีความทุจริตตั้งใจทุจริตล่วงหน้าหรือมีตัวเลขล่วงหน้าหรือเปล่าคือรู้ว่าคนมาเลือกตั้งไม่ครบแสนหรอก แต่ มีคนมีอยู่ในทะเบียนเป็นแสน เพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่า ถ้ามาจริงๆแสนจริงแล้วมันไม่วุ่นหรือ มันไม่วุ่นหรือนะฮะวุ่นแน่นอน วุ่นแน่นอนนะฮะ และโดยเฉพาะหลังจากการเลือกตั้ง หีบเลือกตั้งต้องส่งมาไปรษณีย์ถ้าเป็นเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต แล้วพี่น้องเชื่อไหมว่ามีถุงที่ไปรษณีย์เนี่ย ยังไม่ได้เปิดเลยนะคะมาจากต่างประเทศและในประเทศ เพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาว่าเราต้องไปตรวจสอบ ในวันที่ 26 และหลังวันที่ 26 เพราะฉะนั้นวันที่ 27 เนี่ยกกต.ต้องแจ้งตัวเลขทั้งหมดเลย ต้องแจ้งตัวเลขทั้งหมดนะคะ ว่า ตัวเลขของ บัตรเลือกตั้ง ผู้มาใช้สิทธิ์ แล้ว ตัวเลขของผู้มาใช้สิทธิ์ล่วงหน้าผู้มาลงทะเบียนทั้งต้นทางปลายทางต้องระบุให้หมดนะ ว่าผู้มาใช้สิทธิ์เช่น สมมุติว่าในกรุงเทพนะฮะในกรุงเทพเนี่ย มีผู้มาใช้สิทธิ์จากอุดรจากอุบลจากอะไรต่างๆเท่าไหร่อันนี้ต้องแสดงตัวเลขล่วงหน้าหมดเลย บัตรส่งมาเท่าไหร่มีผู้มา คือมีผู้มาลงทะเบียนไว้ เท่าไหร่ใช้สิทธิ์จริงเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ ส่งไปรษณีย์รวมกันแล้วไปอุดรเท่าไหร่ไปอุบลเท่าไหร่ เพราะนั้นคนที่บวก ที่อุดรอุบลในวันที่ใช้สิทธิ์เนี่ยตัวเลขต้องกระทบยอดตรงกัน ตัวเลขต้องกระทบยอดตรงกันกับในกรุงเทพหรือในจังหวัดที่เป็นต้นทางและปลายทาง ตอนนี้ไม่มีตัวเลขมีคนบอกว่ากกต.ไม่สามารถมีตัวเลขได้ดิฉันว่าไม่จริงต้องมีตัวเลขได้ เหตุผลเพราะอะไรเพราะว่า บัญชียังทำได้เลย แล้วทำไมถึงกกต.จะทำไม่ได้ว่า คุณต้องส่งบัตรไปนะคะเช่นคนเลือกตั้งล่วงหน้าใช้สิทธิ์กรุงเทพคุณต้องส่งไปอุดรเท่าไหร่อุบลเท่าไหร่มหาสารคามเท่าไหร่มันต้องส่งถูกไม่งั้นนะคุณจะส่งบัตรไปได้ยังไงดังนั้นคุณมีตัวเลขผู้ ลงทะเบียนและผู้ใช้สิทธิ์ คุณส่งบัตรไปคุณต้องรู้แล้วว่ามีตัวเลขลงทะเบียนต้นทางปลายทางเท่าไหร่ แล้ว เวลามีใช้สิทธิ์แล้วคุณต้องส่งกลับไปเพื่อให้เขาไปนับณที่เดิม นะเช่นมาใช้สิทธิ์กรุงเทพต้องส่งกลับไปอุดร ผ่านไปรษณีย์ มันต้องมีตัวเลขหมดและเราต้องหาวิธีตรวจสอบทั้งหมดให้ได้นะฮะว่าการตรวจสอบเนี่ย ที่ไปรษณีย์จะทำอย่างไรที่เขตจะทำอย่างไรต้นทางปลายทางเป็นอย่างไรคุณต้องบอกตัวเลขมาให้เราทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่น ผู้ใช้สิทธิ์นอกเขต นะฮะเช่นที่ โรงเรียนบ้านบางกะปิที่บอกแสนกว่าคนเหล่านี้เนี่ยมันต้องมีตัวเลขแล้วว่าอุดรอุบลเป็นเท่าไหร่ โรงเรียน เอาที่มากๆสักหน่อยนะคะ เอาที่ ข้างสำนักงานเขตบางขุนเทียนนะฮะ ซึ่งมีประมาณ 60,000 กว่าคนนี่ยกตัวอย่างอย่างนี้มันก็ต้องมีว่ามาจากที่ไหนจังหวัดไหนเท่าไหร่ นี่ เป็นตัวเลขของผู้ใช้สิทธิ์นอกเขต นะฮะเราต้องตรวจสอบ ทั้งนอกเขตในเขตและต่างประเทศเพราะนั้นกกต.ต้อง ชัดเจน นะฮะ ว่า เราจะทำอย่างไรนะฮะว่า ในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยนะฮะนี่อันนี้ภาพนี่เป็นการโกงนะฮะว่า ต่อพรรค นะฮะจะ ทำให้เกิดใส่ร้าย คู่แข่งอย่างไรนะฮะภาพที่ปรากฏนะฮะ จัดฉากให้ได้ใบแดง นะฮะ โดยผู้สนับสนุนหัวคะแนนคนใกล้ชิด ว่าจ้างข่มขู่ หรือบังคับหัวคะแนนให้เปลี่ยนฝ่ายหรือกระทำความผิดเพื่อโยงถึงผู้สมัครและแผนใส่ร้ายทำนายคู่แข่งเพราะนั้นต้องการให้ประชาชนรู้ว่าประชาชนเนี่ยมีสิทธินะ ที่จะ ตรวจสอบการโกงเลือกตั้งและรักษาสิทธิตามรัฐธรรมนูญ นะฮะนี่เป็นสิทธิของประชาชน และเราสามารถไปถ่ายภาพบันทึกเสียงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ ที่อยู่ใกล้ให้ดำเนินการได้โดยทันที นะฮะ แล้วเราจะทำอย่างไรไม่ให้เขามาโจมตีว่าเราเป็นพวกประท้วงนะฮะ และเราเป็นผู้ขัดขวางนี่จึงเป็นเหตุให้เราต้องมีการจัดอบรม นะฮะในทุกระดับสำหรับหน่วยสำหรับเขต สำหรับจังหวัดและสำหรับส่วนกลางว่าจะยื่นไปยังกกต.อย่างไร เราผ่านการประชุมเชิงปฏิบัติการเราจะไปบอกกกต.ยื่นข้อเสนอใหม่ ในรายละเอียดว่าการเลือกตั้งล่วงหน้า ท่านต้องแจ้งอย่างไรกับสังคมบ้างท่านต้องแจ้งเลยว่ามีผู้ใช้สิทธิ์ นะฮะล่วงหน้า ในกรุงเทพ ไปยังจังหวัดต่างๆเท่าไหร่ นะฮะ แตกต่างจากผู้ลงทะเบียนเท่าไหร่มีบัตรเหลือเท่าไหร่แล้วการทำลายบัตรเนี่ยก็จำเป็น นะฮะการทำลายบัตรเนี่ยก็ต้องจำเป็นที่จะต้องเปิดเผยโปร่งใส การเก็บบัตรที่ไปรษณีย์ก็ต้องเปิดเผยโปร่งใส ทุกวันนี้มันดำมืดและที่สำคัญที่เราข้องใจกันมากเลยก็คือปัญหาคน ปัญหาเจ้าหน้าที่ขณะนี้เรื่องบัตรเนี่ยต้องเข้มงวดเลยนะคะว่าบัตรเหลืองถ้าใครมีบัตรเหลือง ต้องโชว์บัตรอื่นประกอบเพราะบัตรเหลืองดิฉันได้โชว์ครั้งที่แล้วว่ามันง่ายในการปลอมแปลง แล้วต้องขานเสียงดังนะเวลาเข้าไปในคูหา ตั้งแต่จำได้ว่าไปเลือกตั้งไม่เคยเห็น อาหน่วยเลือกตั้งเขาขานเรียกชื่อเลย เรียกชื่อแต่จริงๆต้องเรียกเพราะเรียกแล้วหันมาหรือเปล่า ถ้าเป็นคนละคนก็ไม่หันมาและนอกจากนั้นการเรียกชื่อนี่จะทำให้คนที่อยู่รอบข้างเนี่ย รอบข้างนะคะได้เข้าใจว่าเฮ้ยนี่มันชื่อนายกนายขอหรือเปล่า นะฮะเพราะฉะนั้นปัญหาที่หน่วยเลือกตั้งจะทำอย่างไรปัญหาบัตรจะทำอย่างไรทำลายบัตรอย่างไรส่งบัตรไปเท่าไหร่ มาเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ทำลายเท่าไหร่ต้องชัดเจนปิดใบคะแนนทุกที่ ที่เขตที่หน่วยก็ปิดที่เขตก็ปิดนะฮะ ที่จังหวัดนะคะต้องตรวจสอบได้ว่ามันตรงกันหรือเปล่ากระทบยอดแล้วที่หน่วยที่เขตเพราะนั้นภาระหน้าที่อาสาสมัครคือคุณต้องดูว่าตัวเลขที่หน่วยที่เขตเนี่ยตรงกันหรือไม่ เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยคือเขาบวกข้างเดียวพอกองเชียร์ไปฟังโอ้ย แพ้แล้ว โอ้ย ชนะแล้วไม่ได้สนใจว่าตัวเลขตรงกันหรือเปล่า อันนี้เราต้องการให้ตรงความจริง ต้องการให้ตรงความจริงที่สำคัญอีกอันคือเรื่องคน นี่ไปที่จังหวัดหนึ่งนะคะ เอาบอกชื่อก็ได้จังหวัดเลย ปรากฏว่าพอไปถึงปรากฏว่าทั้ง ประธานกกต.และกกต.จังหวัดนะคะท่าน เป็นประธานเป็นผู้ว่ากกต.จังหวัดเป็นนายอำเภอหมดเลย คือ นี่มันตรงข้ามกับหลักการเลยนะคะ หลักการเนี่ยบอกว่าที่เราให้มีกกต.เพราะเราไม่ต้องการให้ มหาดไทยเป็นคนจัดการเลือกตั้ง แต่ตอนนี้ มีกกต.คนมหาดไทยก็มาอยู่ในคณะกรรมการเลือกตั้งทุกระดับเต็มหมดเลย ตั้งแต่กำนันผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอปลัดนะฮะผู้ว่าเต็มเลยค่ะ เราไม่ได้พูดเรื่องเงินเดือนนะไม่ได้อิจฉาเรื่องเงินเดือนที่ได้เงินเดือนทั้งสองทาง ไม่ได้อิจฉาที่ท่านได้เงินเดือนสองทางท่านได้เบี้ยเลี้ยงด้วย แต่เรา ไม่แน่ใจและไม่เชื่อมั่นว่าอำนาจที่ครอบงำให้คุณให้โทษสำหรับข้าราชการมหาดไทย อาจจะเป็นที่มาของการที่มีการเปลี่ยนแปลงใบคะแนนเพราะนินทากันว่า เวลาเอาเงินไปให้ คนลงสมัครหรือเลือกตั้งเนี่ย มันมากกว่าที่จะมามีการเปลี่ยนใบคะแนน เพราะนั้นปัญหาใบคะแนนจึงเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง ปัญหาใบคะแนนจึงเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง ที่เราเป็นห่วงว่า จากหน่วยไปเขตไปจังหวัด บางทีมันไม่ตรงกันแล้วเราไปยึดการประกาศที่เขตหรือที่จังหวัดเป็นสำคัญ ไปยึดการประกาศที่เขตจังหวัดเนี่ยเป็นสำคัญ ที่เลยดิฉันจะเรียนด้วยว่า นอกจาก ตัวหัวหน้า ทั้งหมดเนี่ยทั้งทีมเนี่ยเป็นฝ่ายปกครองทั้งหมดได้ไปพบหนังสือคู่มือ ที่แสดงให้เห็นว่ากกต.เนี่ย ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ แล้วอย่าว่าแต่ประชาชนจะไม่เข้าใจเลย ประธานกกต.จังหวัดไม่เข้าใจดังเช่นปัญหาการเลือกตั้งล่วงหน้าที่ผ่านมา ในนั้นในคู่มือเนี่ยเขียนแดนเสียดายที่ไม่ได้เอามาโชว์ให้ดู ในคู่มือเขียนว่าใครที่ไม่ได้ไปถอนสิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตก็สามารถมาใช้สิทธิ ในการเลือกตั้งในวันเลือกตั้งทั่วไปได้นี่มันผิดค่ะ ดังนั้นกกต.กลางท่านทราบหรือไม่ว่าจะว่าแต่ประชาชนจะไม่รู้เรื่องเลย กกต.จังหวัดของท่านยังไม่รู้เรื่องเลยพิมพ์คู่มือมาผิดๆเพราะฉะนั้นพวกท่านทั้งหลายกินเงินเดือนกันหลายทางโดยเฉพาะกกต.จังหวัด ทำงานไม่ใช่อ้างว่าหน้าที่ผู้ว่า หรือหน้าที่ในอำเภอมีงานเยอะแล้วเลยไม่รู้เรื่องกกต.สักเท่าไหร่ ประชาชนไม่ได้ต้องการให้ท่านทำงานหลายหน้าที่นะ เพราะฉะนั้นฝากไปถึงกกต.กลางว่าท่านต้องคัดเลือกคน ที่เขามีเวลาและตั้งใจ แต่นี่ท่านกลับตรงข้ามดิฉันได้ยินท่านบอกว่า เป็นข้าราชการถ้าผิดเนี่ยมันปัญหาหนักความจริงมันไม่ใช่หรอกก็คือยิ่งไม่รู้เลยว่าผิดเลย เราต้องการคนทำงาน และถ้าเราต้องการคนกระทรวงมหาดไทย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องบรรจุหรือเปลี่ยนแปลงในรัฐธรรมนูญ50ให้มีกกต. กกต.นั้นแปลว่าต้องการให้คนละชุดกัน มาทำงานเพื่อว่าจะได้ตรวจสอบกันได้ และชุดกกต.ควรจะเป็นชุดคือท่านเกษียณแล้วมาทำก็ไม่ว่ากัน แต่ก็ไม่ควรที่จะเอาคนที่มีภาระหน้าที่มากมาเป็นกกต.จังหวัดกกต.อำเภอไม่พอยังตั้งอนุที่มาจาก ชุดของมหาดไทยทั้งหมดเลย นะคะเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่เรา ประชาชนไม่ไว้ใจ เพราะฉะนั้นดิฉันจึงเรียกร้องมาว่าบางอย่างไม่จำเป็นเนี่ยอย่าเลย นะคะไม่ควรต้องแต่งตั้งเช่นอนุกรรมการกกต.ตรงอำเภอก็ตอนนี้มันเป็นเขตเล็กแล้วทำไมจะต้องมา เอาคนมานั่งบวกคะแนนบวกเนี่ยที่เรากลัวบวกแล้วเปลี่ยนคือไม่ตรงกับคะแนนเดิม แล้วเวลาส่งไปมีแต่ใบคะแนนอย่างเดียว เราจึงตั้งข้อสงสัย นะฮะพิมพ์บัตรเกินนั่นก็เอาละมันผ่านมาแล้ว ตอนนี้คือการบริหารจัดการและบุคคลคณะบุคคล ที่กกต.แต่งตั้ง มาเป็นกรรมการทุกระดับและเป็นเจ้าหน้าที่ทุกระดับอาจจะโกงยกหน่วยหรือปล้นกลางแดดตามที่เมื่อกี้มี ภาพออกมานะฮะแต่ที่สำคัญก็คือใบคะแนนเพราะว่ามาจากที่หนึ่งที่หนึ่งกว่าจะมาเปิดหีบสำรวจกว่าจะมาสำรวจใหม่ก็ผ่านเป็นหลายปี นั่นคืออำนาจประชาชนถูกปล้นไปแล้วนะคะ แล้วเวลาที่จะมาขอตรวจสอบเนี่ยไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายเลย รอบก่อนกกต.บอกว่าไม่เห็นมีใครมาร้องเรียนเขาร้องเรียนแต่ที่ไม่ได้เป็นคดีความเพราะว่าฝ่ายประชาชนต้องกลืนเลือดทุกครั้ง และเขากลัวจะกระทบกระเทือนรอบก่อน ฝ่ายที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยชนะการเลือกตั้ง ได้เป็นรัฐบาลแต่อำนาจนอกระบบ นะฮะร่วมมือกับเครือข่ายระบอบอำมาตย์ ล้มแม้กระทั่งรัฐบาลนั้นมาจากการเลือกตั้งแต่ครั้งนี้ประชาชนพูดตรงกันว่าไม่ยอม ไม่ยอมแล้วนะคะ แต่เราจะมา ตาม ช่องตามประตู นั่นก็คือเรามาตรวจสอบการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรม และเราต้องการจะทำให้สังคมไทยรู้ว่าฝ่ายประชาชนนั้นทำในสิ่งที่ถูกต้องเสมออย่ามาใส่ความ แต่ครั้งนี้เราจะไม่ได้แม้ว่าเราส่วนตัวส่วนบุคคล หรือว่าจริงๆเราอยากจะให้ฝ่ายประชาชนได้รับชัยชนะ แต่เราจะต้องทำตัวประกบกกต.ค่ะ เราจะประกบกกต.กลางกกต.จังหวัดกกต.เขตและกรรมการหน่วย โดยคนเสื้อแดงที่จะสามัคคีกันทำภารกิจทางประวัติศาสตร์เช่นนี้ให้ได้ จึงขอเรียกร้องต่อคนเสื้อแดงให้ร่วมมือร่วมใจสามัคคีกัน ว่าเราต้องทำภารกิจนี้ร่วมกัน และเราจะ เชิดหน้า นะฮะ ชูธงแห่งความสามัคคีความยุติธรรมและบันไดขั้นแรกของการที่จะทำให้ประเทศชาติปกติสุขจึงจะเกิดขึ้นได้ หมดเวลาในวันนี้นะคะหวังว่าเราจะพบกัน ในสนามในพื้นที่ในทุกหนทุกแห่งกับคนเสื้อแดงทุกคนขอบพระคุณค่ะ
คนเสื้อแดงจะเป็นกองหน้าของประชาชนไทย ที่จะเดินหน้าเพื่อทำให้สังคมไทยเป็นสังคมที่มีความสุขเป็นสังคมที่มีระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจอธิปไตยที่แท้จริงเป็นของประชาชนไทยให้ได้และเราจะรำลึกถึงท่านอยู่ตลอดเวลาไม่ลืมท่านเป็นที่แน่นอน
พรางพรายแสง ดวงดาวน้อยส เก่า ส่องฟากฟ้า ดินพราวไกลแสนไกล ดังโคมทอง ผ่องเรืองรุ่งในหาไทย เหมือนธงชัย ส่องนำจากห่วงทุกทน พายุฟ้า คลื่นคม คุกคาม เดือน ลับยามแผ่นดิน มืดมน ดาวศรัทธา ยังส่องแสงเบื้องบน ปลุก หัวใจ ปลุกคนอยู่ ไม่ไหว ขอ เยาะเย้ย ทุกยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทายแม้ พื้นฟ้า มืดดับเดือนลับละลาย ดาวยังพราย ศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ขอ เยาะเย้ย ทุกยากวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นด้วยท้าทายแม้ พื้นฟ้า มืดดับเยือนลับละลาย ดาวยังพราย ศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดา ยังราย อยู่จน ฟ้า รุ่ง ราง